เพื่อนๆเชื่อในสวรรค์กันไหมคะ วันนี้พาวจะพาเพื่อนๆ ไปจุดสูงที่สุดของจางจาเจี้ย ที่ประเทศจีน ภูเขาเทียนเหมินที่ที่เขาว่ามีประตูสวรรค์อยู่ อย่างแรกเราก็ขึ้นกระเช้ากันค่ะ สงสัยมีเวทมนต์ทุกอย่างก็เลยกลายเป็นสีขาว นี่ก็คือแผนที่ของที่นี่ค่ะ โห สงสัยเราต้องเดินเยอะเพราะที่นี่ใหญ่มากค่ะ เริ่มออกเดินทางกันค่ะ เขาบอกกันว่าที่นี่มีวิวที่สวยงามมาก แต่วันนี้ที่เรามาฝนตกค่ะ แต่โชคดีที่เราได้เห็นมุมมองแบบใหม่ค่ะ
นี่ใบไม้เปลี่ยนสีหมด ใบไม้เปลี่ยนสี เย้ได้ดูใบไม้แดงได้เจอแล้วหนึ่งอัน เห็นภูเขาแล้วสักที
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน รอพาวอีกแป๊บหนึ่ง ถึงประตูสวรรค์แล้วค่ะ ถึงพาวจะไม่เห็นวิว แต่พาวก็รู้สึกถึงความเปล่งประกายของออร่าจากแสงส่องมาให้พวกเราค่ะ เรามาขอพรกับปี้เฉวยกันค่ะ เรามาลงบันได 999 ขั้นกันค่ะ เลข 9 ถือว่าเป็นเลขโชคดีนะคะ อ้าวไพลงไปได้แค่ 9 ขั้นเองค่ะ เรากำลังรอโชว์ไฟตอนกลางคืน สำหรับพาวแล้วการที่พาวมีความสุขทุกวัน นั่นคือสวรรค์ของพาวค่ะ